บรรยากาศจากห้องพักนะคะ สองคัน ดีอะ คือดี มีสระว่ายน้ำด้วย เดินทางต่อนะคะ บรรยากาศร่มรื่น นี่ อันนี้รถพ่อตอดนะคะ คันใหม่ มาเอารถพร้อม ให้น้องวินเนอร์ขับรถตู้นักดนตรีไป พี่พร รถก็แบบยัดออกออกเลยพี่น้อง บ่มีฮอดหม่องสินั่ง แบบจริงๆ สู้ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์จ้า ตื่นแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมออกเดินทาง <laughs> เรายังอยู่กันที่ อันนี้ออกจากปทุมมาไกลไปพอ ถึงนครนายกไป
ยังเลย ยังเลย
บัวนะคะ อยู่ระหว่างการเริ่มเดินทาง <laughs> เมื่อคืนออกมาบ่ไกลนะคะ ก็เลยหาที่พักก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปเลดอุดมค่ำนี้นะคะ ก็พอดีพ่อเราซื้อรถนะคะ พอรถคันเก่าเราก็เริ่มบ่ไหวแล้ว ก็เลยได้เปลี่ยนคันนะคะ ต้องพอดีกับมาเล่นงานแถวนี้ก็เลยแวะมาเอารถนำนะคะ รถพ่อตอดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้น้องวินเนอร์ น้องหลายคนนะคะ ที่เปลี่ยนกันขับ น้องแก้มแน่ น้องเอิร์ธแน่ที่ไปนำกันนะคะ ก็เปลี่ยนกันขับไปรถตู้
วัยรุ่นดูแลรถตู้
วัยรุ่น <laughs> ให้วัยรุ่นดูแลรถตู้ซั่น เพราะเราก็ขับเอารถคันนี้กลับเมือนำนะคะ คืนนี้ก็โอ้โห พี่น้องแบบทุลักทุเลนะคะ เล่นไปได้คราวหนึ่งฝนผัดมาพา ทั้งลมทั้งฝน ก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละที่คลิปน้องๆเขาถ่ายลงไปนะคะ ก็เล่นด้วยความระมัดระวัง ทั้งเครื่องเสียงเพิ่นก็ย้าน เว้าง่ายๆคือย้านของมันเสียหายอะ เพราะว่ามันเสียหายมา มันบ่คุ้มนะคะ พี่น้องก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าพาวเวอร์ตัวหนึ่งก็บ่แม่นถูก เพิ่นย้านแบบว่า ไฟ น้ำมันเข้าไปนะคะ ย้านมันช็อตจั่งซี้นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ พี่น้องคะ เป็นไงคะ บรรยากาศห้องพักที่มีถ่ายเบิ่งดีบ่ แบบมันเงียบแล้วก็มันก็โอเค แบบบรรยากาศพักผ่อน
สะอาด
ดี ห้องก็สะอาดดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว คือแบบดี ไปพ้อกันอยู่เลดอุดมค่ะพี่น้องนี่ คือกับเทิงอัน เกือบได้เป็นหมอลำโจรอีหลีเนาะ บ่แม่นได้เกือบได้เป็นละ เป็นอีหลีเหรอ ตำรวจมา ตำรวจมา แม่ว่า แค่มึงคือบ่เว้าคือได้เห็นเพลงว่า คือแบบ ยาย ตำรวจมา มาอีหลีเด้อพี่น้อง มาจอดไฟแวบๆ มีแวบๆ ก็พากันงวกแล้วมาเบิ่ง เอ้า พ้องหมา ก็เลยตลกเลย หอบออก หอบสาแล่นแม่สูว่าซั่น มันคือมันเกินเวลาที่เพิ่นขออนุญาตไว้นะคะ เพราะว่า คือฝนมันบ่เซาไง ก็เลยต้องเล่น อันเลื่อนเวลา เลทเวลา ก็บ่เดิกเด้เนาะ ก็ตี 1 เนาะ
ตี 1
เออ เลื่อนมาประมาณ เบิ่งเวลา มื้อคืนนี่ลงมาประมาณ 56 55 56 นี่แหละ ลงฮ้านมา ตำรวจมาจอดอยู่หลังฮ้านเลย เจ้าภาพ แม่เจ้าภาพก็เลยว่า กากบาทให้ เออ เพลงนี้จบก็เอาละลูกว่าซั่น ก็ขอบคุณแม่มัดนะคะ อันเจ้าภาพใหญ่เฮาเนาะ เพราะว่าก็คือพี่น้อง มันคือบอสเพิ่นบอกพี่น้องแล้ว เพราะว่าเป็นโรงงานที่ผลิตกาแฟให้บอส แล้วก็ให้อันนางบีนะคะ เพิ่นก็มาเลยนำ อันน้องรถก็มานั่งตากฝนนำ <laughs> น้องสิเป็นหวัดเป็นไอซะบุ ก็ม่วนซื่นโฮแซวค่ะพี่น้องค่ะ คือเก่านั่นล่ะ แม่นสิฝนตกฝนลงส่ำใด อันบอสเพิ่นก็อยากทำการแสดงให้พี่น้องดูนำ เพิ่นรอแล้วเนาะ มาแต่กว้างแต่ไกลเพิ่นว่า บางคนอันลูกสาวใหญ่เพิ่นว่ามาจากเชียงใหม่เพิ่นนะ <laughs> นั่งเครื่องมาจากเชียงใหม่ ก็เลย เพิ่นก็เลยคุยกันว่าได้เล่นจักนิดจักหน่อยก็ยังดีนะคะ ฝนเซาตอนใด หรือว่าพอที่สิเล่นได้ก็อยากให้เล่นให้แม่เพิ่นเบิ่งซี้นะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันแม่ฮักบ่ แม่ฮักบอส
นะ
ก็เลยได้เล่นให้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะค่ะ ส่ำนั้นเพิ่นก็ดีใจแล้ว <laughs> เฮาก็ดีใจคือกันได้เล่นนะคะ
100 กิโล
เออ เพราะว่าเฮาก็อยากเล่นคือกัน เบิ่งพัดลม พี่พรซื้อพัดลมไหม บ่ซื้อบ่ได้ค่ะพี่น้อง บ่มีบ่ได้ เพราะว่ามันต้องกลายเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว <laughs> ยามเพิ่น ร้อนแฮง มัน แต่ว่าก็มีพัดลมน้อยตัวหนึ่งอยู่ ก็เลยให้มันมีสองตัวซะ เอาซะ สิไปซื้อเปลนอนให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่มีหม่องยัดแล้ว <laughs> ก็เลยแขวนเปลไปซะก่อน
ได้แค่แนม
แขวนเปลไปซะก่อนเด้อพ่อ มีหยังล่ะ อ๋อ พ่อตอดเช็ค เช็ครถบ่ รถใหม่เพิ่น อยากเช็คเบิ่งว่าซั่น อันมันแนวบ่ฮู้ อยากเปลี่ยน เออ แล้วว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ ก็อยากเติมน้ำมันเครื่องนี่ล่ะ
ลอกแอร์ ลอกเครื่องยนต์แอร์มันตก
อ๋อ เดินทางไกลก็เลยต้องเช็คนิดนึง เดินทางไปนำกันค่ะ <laughs> โอ้ รถมาจอดนำหน้า ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยพี่น้องเอ้ย จากเขาเลย น้องผู้ละคนเพิ่นว่าเพิ่นมักเบิ่งนำ อัน พ่อปานได้เดินทางไปนำเพิ่นแล้ว <laughs> ขึ้นเขา ขึ้นเขาจ้า โอ้ย บรรยากาศข้างทางก็เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย
บักลำไยที่บัก
ฮะ ป่ายาง
ยาง
แม่น
แม่นนะ มันต้นบักเงาะนะ
มันเหยาะติ
สวนบักเงาะ
อ๋อ แถวละลีอะ แกหินไปใส่เนาะ ก้อนใหญ่ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศข้างทาง เขาเป็นภูเป็นตาเบิ่งเด้ มัก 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 มักเบิ่งภูเขา เป็นตาเบิ่งเด้ รู้สึกผ่อนคลาย ธรรมชาติบำบัด ข้ามน้ำข้ามภูไปแล้วพี่น้อง เหนื่อยก็แวะพักสักครู่แล้วก็เดินทางต่อนะคะ คนเนาะ บ่แม่นอันเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ต้องมีเวลาแน่
รถไปได้ แต่คนต้อง
รถน่ะมันไปฮอดไสก็ได้อยู่แล้ว โอ้ ยาวไปพ่อเอ้ย <laughs> นี่ เอามามันนี่ขี้ฟ้าเริ่มหนาเข้าหนาเข้าแล้วบัดนี้ ลุ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลง ย้าน ย้านอีหลี <laughs> คันเป็นคือเมื่อคืนนี่เป็นตาย้านอีหลีเนาะ ลมแบบ เห็นแต่
จอ LED บ่ล่ม
ดีจอ LED บ่ล่ม แฮ่งย้านแบบ โอ้ย เพิ่นนี่ คนเฮ็ดจอเพิ่นก็แฮ่งพากันดึงผ้าไว้แล้วลมตีผ้าปับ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 อยู่ ทางหนึ่งก็กอดขาเต็นท์ไว้ หม่องเต็นท์มิกนะ วัดกับอันนูซี่ก็ไปไลฟ์สดอยู่หม่องหั้นพอดี เพิ่นย่างไป เห็นพากันแล่นว่าซั่น นูซี่ก็เลยปิดไลฟ์สด เด็กน้อยเพิ่นก็พากันถ่ายไว้ตอนเต็นท์มันพือ เป็นตาย้านคัก คันตกซื่อๆ บ่เป็นหยังนี่ แต่ถ้าลมนำนี่ โอ้ อันตรายคัก มื้อแลงก็ภาวนาว่าอย่าตกนะคะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบุญที่ไปนี่มีแต่บุญขอฝนเลยเด้ <laughs> บุญบั้งไฟเนาะ แต่สิว่าจั่งใด ทั้งเป็นหน้าฝนนำนั่นแหละ มันก็เลยตามสภาพ <laughs> ตามสภาพเลยนะคะ สู้ต่อไป ทาเคชิ เมื่อยก็สิจอดพักแล้วค่ะพี่น้อง คันง่วงก็สิเปลี่ยนกันค่ะ ประมาณนี้ โอ้ ทาง อย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันเยอะๆ นะคะพี่น้องค่ะ นาริตาไลฟ์รอบที่ 51 ได้เบิ่งตั้งหลายมื้อ เบิ่งย้อนหลังหลายมื้อเลยนะคะ คือแบบถ่ายให้เห็นบรรยากาศ แม่นสิบ่ได้ไลฟ์สดแบบ แม่นสิบ่ เพิ่นสิบ่ได้อันนำทีมบ่าวผู้ไทยมาไลฟ์ แต่ว่าคือเฮาก็สิได้เห็นบรรยากาศของ คือมื้อคืนนี่แหละ แบบสุดยอดเลย เรียวมากนะคะ <laughs> แล่นหนีเกือบบ่ทัน มีหลายรสชาติเลยมื้อคืน ทั้งย้านฝน ทั้งย้านตำรวจ <laughs> ได้เป็นหมอลำโจร จั่งใดก็คือเก่าแหละค่ะพี่น้อง ได้เล่นให้เบิ่งคือเก่า จนปฏิบัติหน้าที่จนจบภารกิจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มีลาไปแล้วนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะคะ ลาไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ